สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วจ้า วันนี้ภูมิใจนำเสนอ น้ำพริกปลาทูใส่กุ้งไปนำจ้าพี่น้อง วัตถุดิบเรามีก็ใส่ไปเลยจ้ะ มีอะไรก็ใส่ลงไป วันนี้ก็จะมียอดมะละกอนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อนเลยจ้ะ นี่ ทุกคน จะว่ามันสิขมบ่ แต่ข้อยก็กินไปหลายคลิปแล้วแหละ ยอดมะละกออะ มาจ้ะทุกคน อื้อหือ ขมอำลำพี่น้อง บอกเลยว่าขมเด้อ ผู้ใดบ่กินขมบ่แนะนำเด้อจ้ะ อันนี้ปลาช่อนทะเล คือเก่า ลูกผักกาดอีกคือเก่า อร่อยนะทุกคน อันนี้แบบต้ม อันนี้แบบต้มเด้อ เปิดออกมา คือได้ความมันเลยอะ เห็นไหม เนื้อของเขา กุ้งค่อยกินเนาะ แบบมันๆ ยังไม่ขมนะ ใครกินขมก็ อาจจะเป็นลูกผักสาบป่านะทุกคน แต่ว่าข่อยบ่ขมเลย แซ่บ ข่อยแซ่บ มันก็ เห็นบ่ ลากอยู่ ดึงบ่ไหว โอ้ เสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ย ดึงไม่ไหวทุกคน ต้องเอามีดตัดเอา รากชูอ่ะ กินกับน้ำพริกปลาทู อู้ มีกุ้งด้วยอ่ะทุกคน ใส่กุ้งไปนำ มาจ้าทุกคน รากชูสดกินกับน้ำพริกปลาทู ข้อยต้มไข่นะทุกคน แต่ว่าไข่ข่อยมันบ่สุก ต้มใส่กับผักสาบอ่ะ ทุกคน ลูกผักสาบ น้ำพริกปลาทูใส่กุ้งไปนำ แซ่บๆ จ้า อันนี้ก้านมะละกอทุกคน ใครไม่กินขมบ่แนะนำเด้อ มันขมพี่น้อง ใส่กุ้งไปสี่ตัว มันหวานนิดๆ แซ่บทุกคน